สวัสดีค่ะ พบกับอักษรออนเลิร์นกับครูโบในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นม.2 กันอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนสามารถหยิบหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีม.2 เล่ม 1 ของอักษร หรือนักเรียนจะเปิดอีบุ๊กวิทยาศาสตร์ม.2 เล่ม 1 ของอักษรควบคู่ไปกับการเรียนรู้กับครูโบก็ได้นะคะ ในวันนี้ค่ะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบอวัยวะในร่างกายมนุษย์อีกหนึ่งระบบนะคะ ที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะระบบนี้ค่ะจะมีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเราเลย รวมทั้งจะเป็นระบบที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยค่ะมีความแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆ นักเรียนพอจะเดาได้ไหมคะว่าครูโบกำลังพูดถึงระบบอวัยวะใด แน่นอนเลยครูโบเชื่อว่าทุกคนสามารถตอบได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องเดา เรากำลังพูดถึงระบบประสาทนั่นเองค่ะ ระบบประสาทมีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีกลไกการทำงานยังไง เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะครูโบอยากให้นักเรียนลองมาทำกิจกรรม Understanding Check เพื่อจะตรวจสอบความรู้ความเข้าใจพื้นฐานในเรื่องของระบบประสาทกันก่อนนะคะ นักเรียนลองเปิดหนังสือไปเลยค่ะที่หน้า 34 นะคะ หรือว่าเปิด e-book ไปที่หน้า 40 ค่ะ ทุกคนเปิดไปพร้อมๆกับครูโบนะคะ ก็จะเห็นกิจกรรม Understanding Check เดี๋ยวเราลองมาทำไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ ให้นักเรียนลองมาดูพิจารณาข้อความแต่ละข้อความนะคะ ว่ากล่าวได้ถูกต้องหรือว่ากล่าวได้ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อแรกกันเลยค่ะ ระบบประสาททำหน้าที่กระตุ้นการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกายเท่านั้น ถูกไหมคะ ข้อนี้ไม่ถูกนะคะ ไม่ถูกตรงคำว่าเท่านั้นนี่แหละค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ระบบประสาทของมนุษย์เราเนี่ยค่ะ มีการทำงานโดยกระตุ้นการทำงานของอวัยวะ แล้วก็ยังมีการยับยั้งการทำงานของอวัยวะด้วยนะคะ ก็คือเป็นระบบประสาทที่ทำงานคู่กันนั่นเอง ตัวอย่างเช่นค่ะ ตอนที่นักเรียนออกกำลังกายหรือนักเรียนทำ activity เนี่ยค่ะ หัวใจเราก็จะเต้นเร็วใช่ไหมคะ เป็นลักษณะของการทำงานของระบบประสาท เป็นการสั่งการระบบประสาทอันนึง แต่พอเราพักค่ะ หัวใจเราก็จะเต้นช้าลงใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการทำงานของระบบประสาทอีกเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อยับยั้งการทำงานของหัวใจที่เต้นเร็วขึ้นนั่นเองก็จะเห็นว่าไม่ใช่แค่กระตุ้นการทำงานเท่านั้นนะคะ ก็จะมีการยับยั้งเช่นเดียวกันด้วย ข้อ 2 ค่ะ สมองทำหน้าที่สั่งการการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกาย ข้อนี้ถูกต้องไหมคะ ทุกคนน่าจะตอบได้นะคะ ข้อนี้กล่าวได้ถูกต้อง เพราะว่าสมองของคนเราเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการเลยค่ะ ก็จะมีหน้าที่ในการสั่งการให้อวัยวะต่างๆทำงานนั่นเองนะคะ ข้อ 3 ค่ะเส้นประสาทจะพบเฉพาะในสมองและไขสันหลัง หลายๆคนจะเริ่มจับได้นะคะ จะเห็นไหมคะคำว่าเฉพาะคำว่าเท่านั้นลักษณะคำพวกนี้ค่ะ พอมาอยู่ในข้อคำถามที่ถามว่าถูกหรือผิดเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่การที่มีคำเหล่านี้ค่ะ มักจะเป็นประโยคที่กล่าวไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะ เส้นประสาทพบในเฉพาะสมองและไขสันหลังจึงกล่าวไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเราสามารถพบเส้นประสาทได้ในอวัยวะส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะรับสัมผัส ผิวหนังหรืออวัยวะภายในร่างกายของเราก็พบเส้นประสาทได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ตา จมูก หู และผิวหนัง เป็นอวัยวะรับความรู้สึกของร่างกาย ถูกต้องไหมคะ ข้อนี้เราเรียนตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะว่า ตา จมูก หู และผิวหนังเนี่ยค่ะ เป็นอวัยวะรับความรู้สึกใช่ไหมคะ ตาเราก็คือรับภาพนั่นเอง จมูกก็ได้กลิ่นใช่ไหมคะ หูได้ยิน ผิวหนังก็คือรับสัมผัสทั้งหลาย ความเจ็บปวด ความร้อน ความเย็นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอวัยวะเหล่านี้ก็จัดเป็นอวัยวะรับความรู้สึกนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ การขาดวิตามิน B2 ทำให้เกิดอาการเหน็บชาที่เกิดจากความผิดปกติของระบบประสาท ข้อนี้อาจจะต้องเป็นความรู้รอบตัวนะคะ เป็นความจำนิดหน่อยนะคะการเกิดอาการเหน็บชาค่ะ เกิดจากการขาดวิตามินชนิดหนึ่งค่ะ ใช่วิตามิน B2 หรือเปล่านะ ไม่ใช่นะคะ การเกิดอาการเหน็บชาเนี่ยจะเกิดจากการขาดวิตามิน B1 ส่วนวิตามิน B2 เนี่ยค่ะ ถ้าร่างกายเราขาดเนี่ยจะเกิดอาการของการเป็นโรคปากนกกระจอก หรือว่าเป็นแผลบริเวณมุมปากของเรานั่นเองนะคะ ก็จบไป 5 ข้อกับการ self check ก็คือเช็คความเข้าใจพื้นฐานในเรื่องของระบบประสาทของนักเรียนนะคะ ค่ะจากกิจกรรมนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าระบบประสาทของเราเนี่ยค่ะก็จะพูดวนเวียนเกี่ยวกับสมองแล้วก็ไขสันหลังนะคะ ซึ่งก็จะมีหน้าที่สำคัญในการที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีพฤติกรรมตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้น นักเรียนจะได้ยินคำว่าสิ่งเร้าใช่ไหมคะ เวลาเราเรียนเรื่องระบบประสาทเนี่ยค่ะคำคำนี้ก็จะได้ยินบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งหรือเป็นสัญญาณที่ทำให้เกิดการตอบสนอง หรือเป็นพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ นักเรียนไปเจอคนที่นักเรียนแอบชอบค่ะแน่นอนหลายๆคนคงจะเคยเจอเหตุการณ์เช่นนี้ใช่ไหมคะพอเราไปเจอคนที่เราแอบชอบเราจะรู้สึกได้เลยว่าหัวใจเราจะเต้นเร็วมากค่ะหน้าเราจะรู้สึกว่า มีเลือดขึ้นมาสูบฉีดแล้วก็จะทำให้หน้าเราแดงขึ้นมานั่นเองมือไม้จะสั่นทำตัวไม่ค่อยถูกใช่ไหมคะนี่แหละค่ะคือลักษณะของสิ่งเร้าก็คือภาพนั่นเองที่เรามองเห็นคนที่เราแอบชอบเข้ามาสู่ดวงตาของเราค่ะจากนั้นค่ะดวงตาก็จะส่งกระแสประสาทไปยังสมองค่ะสมองก็จะแปลผลแปลความรู้สึกออกมาแล้วก็ออกมาเป็นพฤติกรรมของเรานั่นเองหรืออาจจะเจออีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะนักเรียนคงจะเคยนั่งอยู่ในห้องแล้วก็มีคนผายลมออกมา ตอนนี้ครูโบเชื่อว่าทุกคนได้กลิ่นผายลมกันออกมาเลยใช่ไหมคะเพราะว่ากลิ่นผายลมเนี่ยค่ะเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยจะน่าพึงประสงค์เท่าไหร่ใช่ไหมคะเมื่อเราได้กลิ่นนั้นเราก็จะมีพฤติกรรมตอบสนองต่อกลิ่นค่ะตัวอย่างเช่นกลั้นหายใจ หรือเอามือขึ้นมาปิดจมูก หรือว่าลุกเดินหนีออกไปจากห้องนั้นเลยใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ซึ่งก็คือภาพหรือแสง แล้วก็กลิ่น นอกนั้นก็ยังมีเสียงค่ะ อุณหภูมิค่ะ เหล่านี้ค่ะจัดเป็นสิ่งเร้าที่อยู่ภายนอกร่างกายของเรา เราจะเรียกว่าเป็นสิ่งเร้าภายนอกค่ะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ก็ยังมีสิ่งเร้าที่อยู่ภายในร่างกายของเราเช่นเดียวกันนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ พอถึงเวลาเที่ยงเนี่ยค่ะ ถ้านักเรียนยังไม่ได้รับประทานอาหาร นักเรียนจะรู้สึกแล้วว่ากระเพาะอาหารของเราเนี่ยค่ะ จะมีการเรียกร้องออกมาแล้วว่ากำลังหิวใช่ไหมคะ ลักษณะของความหิว ความกระหาย ความเครียดเหล่านี้ค่ะ ก็จัดเป็นสิ่งเร้าภายในนะคะ จะเห็นว่าพฤติกรรมต่างๆของร่างกายมนุษย์ค่ะ จริงๆแล้วรวมถึงสัตว์ด้วยนะคะ ก็จะเป็นพฤติกรรมหรือเป็นกระบวนการที่ตอบสนองต่อสิ่งที่มากระตุ้น หรือว่าสิ่งเร้านั่นเอง คราวนี้เราลองมาดูโครงสร้างแล้วก็ส่วนประกอบที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทกันบ้างนะคะ มาดูในหนังสือ e-book หน้า 40 ค่ะ หรือว่าในหนังสือเรียนของนักเรียนหน้า 34 นะคะ แต่เดี๋ยวครูโบจะพานักเรียนไปดูสื่อ Interactive 3D ของเรากันก่อนนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็น Interactive 3D เรื่องระบบประสาทของมนุษย์นะคะ เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนควรจะเปลี่ยนภาษากันก่อนนะคะ เพื่อให้เราสามารถศึกษากันได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ มาคลิกตรงคำว่า language ค่ะ แล้วก็เลือกหาภาษาไทยค่ะ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างนะคะ เจอแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะครูโบชอบให้นักเรียนเรียนรู้ภาษาอังกฤษเป็นคำศัพท์ควบคู่กันไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นด้านล่าง bilingual option นักเรียนก็คลิกภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยนะคะ โอเค เราก็จะได้มาเห็นถึงระบบประสาทของมนุษย์กันนะคะ จะเห็นว่าส่วนประกอบที่เกี่ยวข้องของระบบประสาทเนี่ยค่ะ จะมีอยู่แค่ 4 ส่วนเองที่โมเดลตัวนี้โชว์ให้เห็นนะคะ ก็คือจะมีประสาทสมอง ประสาทสันหลัง ไขสันหลัง แล้วก็สมองแค่นี้เองนะคะ ลองมาดูกันที่สมองกันก่อนเลยค่ะ สมองหรือ brain นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าสมองของคนเราเนี่ยอยู่บริเวณศีรษะนั่นเองใช่ไหมคะ รูปร่างของสมองก็จะเป็นเช่นนี้ค่ะ ส่วนที่ใหญ่ที่สุดที่เรามองเห็นเป็นสีขาวๆตอนนี้ค่ะเราจะเรียกว่าเป็นสมองส่วนหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปลงลึกกันในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นักเรียนจะเห็นว่าพอเราขึ้นมาดูข้างบนค่ะ จะมีเส้นแบ่งอยู่ ก็คือจะแบ่งเป็นสมองซีกซ้าย แล้วก็สมองซีกขวานั่นเองนะคะ ด้านล่างค่ะ นักเรียนจะเห็นตรงก้อนสีเข้มๆหน่อยเห็นไหมคะ ส่วนนี้เราจะเรียกว่าเป็นสมองส่วนท้าย ซึ่งจะมีชื่อเฉพาะของมัน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ลึกลงไปในสไลด์ของครูโบอีกทีหนึ่งนะคะ พอหันมาด้านหน้านักเรียนจะเห็นตรงกลางเป็นต่อมเป็นกลมๆเล็กๆสีเข้มๆนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นต่อมใต้สมองค่ะ ซึ่งก็จะมีหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนทั้งหลายนะคะ รวมถึงฮอร์โมนที่กระตุ้นการเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ ซึ่งเป็นช่วงวัยของนักเรียนตอนนี้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมในระบบสืบพันธุ์ต่อไปอีกนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นสมองของคนเราค่ะ ต่อไปค่ะไปดูที่ไขสันหลังหรือ spinal cord กันนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นเส้นยาวๆต่อมาจากสมองเลยค่ะ เห็นไหมคะ ต่อลงไปยาวไปตามกระดูกสันหลังของคนเรานะคะ ตัวไขสันหลังเนี่ยค่ะจะอยู่ภายในกระดูกสันหลัง ซึ่งเป็นเหมือนเกราะป้องกันให้ตัวไขสันหลังนั่นเองนะคะ ก็จะยาวจนไปถึงก้นกบค่ะ บริเวณก้นกบก็จะอยู่ที่ด้านล่างเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของไขสันหลังนะคะ ต่อไปค่ะจะมีเส้นประสาทค่ะ ก็จะลักษณะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คือเป็นเส้นประสาทสมองกับเส้นประสาทไขสันหลังนั่นเอง มาดูเส้นประสาทสมองกันก่อน ก็จะเห็นว่าเป็นเส้นที่แยกออกมาจากสมองนะคะ อยู่บริเวณศีรษะของเรานะคะ มีหน้าที่ก็จะเกี่ยวควบคุมเกี่ยวกับการทำงานของตั้งแต่บริเวณช่วงคอขึ้นไปจนถึงศีรษะนะคะ ส่วนใหญ่ แต่ก็จะมีเส้นประสาทของสมองบางเส้นเนี่ยก็ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในของเราเหมือนกัน สุดท้ายค่ะ มาดูเส้นประสาทไขสันหลังหรือเส้นประสาทสันหลังนั่นเอง spinal nerve นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าแยกแตกแขนงออกมาจากตัวไขสันหลังค่ะ ไปตามแขนตามขาตามอวัยวะต่างๆในร่างกายเราเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของส่วนประกอบของระบบประสาทของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเรียนลึกลงไปในสไลด์ของครูโบว่าแต่ละส่วนเนี่ยค่ะมีลักษณะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะเราก็มาเจาะที่ระบบแต่ละระบบแล้วก็แต่ละส่วนประกอบในระบบประสาทกันนะคะ เริ่มต้นกันด้วยระบบประสาทของคนเราเนี่ยค่ะก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนสำคัญนะคะ ก็คือเป็นระบบประสาทส่วนกลางหรือภาษาอังกฤษก็คือ Central Nervous System นั่นเองนะคะ ย่อว่า CNS กับระบบประสาทรอบนอกนะคะ หรือ Peripheral Nervous System นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นย่อเป็น PNS นั่นเอง 2 ส่วนนี้ต่างกันยังไง ชื่อก็บอกค่ะ ระบบประสาทส่วนกลาง คำว่าส่วนกลางเนี่ยมี 2 ความหมายมี 2 ในนะคะ ในแรกก็คือคำว่ากลางค่ะ ระบบประสาทส่วนกลางก็จะเป็นส่วนประกอบที่อยู่ตรงกลางของร่างกายเราเลย ไม่ว่าจะเป็นสมองหรือว่าไขสันหลังนั่นเองนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนี้ กับอีกในนึงค่ะ ก็คือมันเป็นส่วนกลางหรือเป็นศูนย์กลางของการทำงานของระบบประสาทนะคะ เพราะว่าสมองและไขสันหลังเนี่ยค่ะก็จะมีหน้าที่สำคัญในการสั่งการ แล้วก็ควบคุมการทำงานของระบบประสาททั้งหมดนั่นเอง ส่วนต่อไปค่ะ ระบบประสาทรอบนอกนะคะ ก็จะเป็นส่วนประกอบที่เหลือ ซึ่งเราดูจากโมเดลเมื่อกี้แล้ว นอกจากสมอง นอกจากไขสันหลังก็ยังมีเส้นประสาทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นส่วนของระบบประสาทรอบนอกเนี่ยค่ะ ก็จะหมายถึงตัวเส้นประสาทนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ เราสามารถสรุปได้ค่ะว่าอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทเนี่ยค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยสมองค่ะ ไขสันหลัง แล้วก็ส่วนของเส้นประสาทนั่นเองค่ะ คราวนี้เราลองมาเจาะกันที่สมองกันบ้างนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อกี้นักเรียนได้เห็นโมเดลไปบ้างแล้วว่าสมองของคนเราอยู่บริเวณศีรษะนะคะ ซึ่งก็จะมีกะโหลกศีรษะเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นกระดูกเป็นส่วนแข็งของร่างกายนะคะ ที่จะคอยเป็นเกราะป้องกันตัวสมองเอาไว้อยู่นะคะ ซึ่งแน่นอนนะสมองเป็นอวัยวะที่สำคัญใช่ไหมคะ ถ้าได้รับการกระทบกระเทือน หรือว่าได้รับการกระแทกให้เกิดความเสียหายเนี่ยก็จะส่งผลต่อร่างกายของเราแน่นอน เพราะฉะนั้นธรรมชาติเนี่ยค่ะก็เลยสร้างสรรค์มาให้ร่างกายเรามีกะโหลกศีรษะคอยคุ้มกันสมองเอาไว้เป็นด่านหนึ่งนะคะลองมาดูส่วนประกอบของสมองค่ะ สมองเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆนะคะ ก็คือเป็นสมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง แล้วก็สมองส่วนท้าย มาดูแต่ละส่วนกันค่ะ เอาส่วนของสมองส่วนหน้ากันก่อน ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้เนี่ยค่ะ จะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกค่ะ มีชื่อว่า cerebrum นั่นเองนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญค่ะ นักเรียนต้องทำความเข้าใจนะคะ จะเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดที่เรามองเห็นเลยถ้าเกิดในโมเดลเมื่อกี้นักเรียนก็จะเห็นเป็นส่วนของสีขาวๆนั่นแหละค่ะ อยู่บริเวณด้านบนของสมองเรานะคะ ลักษณะของ cerebrum ค่ะ จะทำหน้าที่เกี่ยวกับความรู้ ความจำ การเรียนรู้ต่างๆ แล้วก็ควบคุมการทำงาน เช่น การสัมผัส การมองเห็น การได้ยิน การรับรส การดมกลิ่น แล้วก็การทำงานของกล้ามเนื้อต่างๆเห็นไหมคะ สมองส่วน cerebrum เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ของเรา เพราะฉะนั้นสมองส่วนนี้แหละค่ะ ในมนุษย์เราเนี่ยจะเจริญกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ทำให้เราเรียนรู้ได้ดีกว่า คิดได้ซับซ้อนมากกว่านั่นเอง ส่วนของ cerebrum จำชื่อไว้นะคะ เป็นสมองส่วนหน้า ต่อไปค่ะ ยังคงอยู่ที่สมองส่วนหน้านะคะ เราจะมี ถัดลงไปจาก cerebrum ค่ะ เรียกว่าทาลามัสนั่นเอง ทาลามัสเป็นศูนย์รวมของกระแสประสาทค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่กระแสประสาทส่งมาจากอวัยวะรับสัมผัสผ่านไขสันหลังขึ้นมาที่สมองเนี่ยค่ะ จะมาผ่านส่วนของทาลามัสเหมือนเป็นศูนย์แยกกระแสว่ากระแสประสาทอันนี้ควรจะไปสมองส่วนนี้นะ กระแสประสาทอันนี้ควรจะไปที่สมองส่วนนี้นะ เป็นเหมือนไปรษณีย์กลางอะค่ะ คอยส่งว่า ไปรษณีย์รหัสนี้ต้องไปส่งที่จังหวัดนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของทาลามัส ในทางกลับกันค่ะ เมื่อสมองสั่งการแล้วจะต้อง ส่งกระแสประสาทที่สมองสั่งการเนี่ยไปยังอวัยวะต่างๆ ก็จะผ่านไปที่ทาลามัสอีกนี่แหละค่ะ ก่อนที่จะส่งไปยังสมองส่วนกลาง แล้วก็ส่งไปที่ไขสันหลัง แล้วก็ค่อยออกไปที่อวัยวะนั่นเอง เราก็เรียกว่าทาลามัสเนี่ยเป็นเหมือนศูนย์รวมของกระแสประสาทเข้าแล้วก็ออกจากสมองส่วนต่างๆ ส่วนต่อไปค่ะ เรียกว่าไฮโปทาลามัสค่ะ ชื่อคล้ายๆกับทาลามัสใช่ไหมคะ ส่วนประกอบของไฮโปทาลามัสก็จะอยู่บริเวณสีเหลืองๆที่นักเรียนเห็นในสไลด์นะคะ จะมีหน้าที่การควบคุมสมดุลทั้งหลายของร่างกายเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิของร่างกาย การเต้นของหัวใจ ความดันเลือด ความต้องการพื้นฐาน เช่นความต้องการน้ำ ความต้องการอาหาร หรือความต้องการทางเพศเป็นต้นนะคะ นี่ก็จะเป็น 3 ส่วนของสมองส่วนหน้าค่ะ ส่วนต่อไปค่ะก็จะเป็นสมองส่วนกลาง ในภาพครูโบขออนุญาตวงให้ดูนะคะ สมองส่วนกลางจะอยู่บริเวณนี้ค่ะ จะอยู่ใต้ลงมาจากสมองส่วนทาลามัสและไฮโปทาลามัสนะคะ สมองส่วนกลางในมนุษย์เนี่ยค่ะจะมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับสมองส่วนหน้าแล้วก็สมองส่วนท้ายนะคะ สมองส่วนกลางจะทำหน้าที่ควบคุมเกี่ยวกับการกรอกลูกในตาของเรา การกรอกลูกตาเนี่ยแหละค่ะ หรือว่าการเปิดปิดการขยายรูม่านตานั่นเอง ก็จะทำงานเกี่ยวข้องกับดวงตาของเรานะคะ มีแค่ส่วนนี้ที่เรามองเห็น ส่วนต่อไปจะเป็นสมองส่วนท้าย สมองส่วนท้ายก็จะมีอีก 3 ส่วนประกอบที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะ ส่วนแรกค่ะเรียกว่า cerebellum ค่ะ ส่วนนี้ชื่อจะคล้ายๆกับ cerebrum เมื่อกี้ใช่ไหมคะ แต่เป็นบริเวณก้อนกลมๆสีเข้มๆที่เมื่อตอนให้ครูโบให้ดูโมเดลเนี่ยครูโบพูดถึงเห็นไหมคะ จะอยู่ที่บริเวณท้ายทอยของเราค่ะนะคะ หน้าที่สำคัญของ cerebellum เลยค่ะ ก็คือการควบคุมการเคลื่อนไหว แล้วก็การทรงตัวของร่างกายนั่นเอง ส่วนนี้จะเป็นส่วนสำคัญนะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนกลมๆที่เห็นเป็นสีขาวๆ เห็นไหมคะ อันนี้จะเรียกว่า pons นั่นเองนะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมเกี่ยวกับการหายใจ การเคี้ยว การหลั่งน้ำลาย การเคลื่อนไหวใบหน้า อันนี้ครูโบจะมีหลักในการจำให้นิดนึงค่ะ pons ชื่อมันจะคล้ายๆกับเครื่องสำอางหรือว่าครีมชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ ซึ่งเราใช้กับใบหน้าของเรา เพราะฉะนั้น pons ก็จะมีหน้าที่ควบคุมเกี่ยวกับใบหน้านั่นเองค่ะ การเคี้ยว การหลั่งน้ำลาย การเคลื่อนไหวใบหน้า ก็จะเป็นหลักการจำที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะ เรียกว่า medulla oblongata ซึ่งถ้าเกิดใครติดตามคลิปของครูโบมาแล้วเนี่ยครูโบเคยพูดถึงส่วนนี้มาแล้วในระบบหายใจ ถ้าใครจำได้นะคะ ส่วนนี้ค่ะจะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วค่ะของสมองที่จะไปต่อกับไขสันหลังนะคะ ก็จะมีหน้าที่สำคัญในการควบคุมการเต้นของหัวใจ การหายใจ ความดันเลือด การไอ การจาม การอาเจียน แล้วก็การกลืนเป็นต้นนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนประกอบทั้งหมดของสมองของเราที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในระดับชั้นม.2 นี้ ส่วนต่อไปค่ะ ก็จะเป็นไขสันหลังนะคะ เมื่อกี้สมองไปละ ต่อจากสมองลงมาก็คือไขสันหลังนั่นเอง ไขสันหลังค่ะ ก็จะมีหน้าที่หลักๆ คือเป็นเหมือน ศูนย์ในการส่งแล้วก็รับกระแสประสาทจากอวัยวะ ต่างๆ ไปยังสมอง รับคำสั่งจากสมองไปยังอวัยวะต่างๆ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขาก็จะมีหน้าที่ก็คือส่งผ่านกระแสประสาทจากหน่วยรับความรู้สึก หน่วยรับความรู้สึกก็คือพวกอวัยวะรับสัมผัสทั้งหลายนั่นเองนะคะ เราจะเรียกภาษาอังกฤษว่า receptor นั่นเอง แล้วก็มีหน้าที่ในการส่งผ่านคำสั่งหรือว่ากระแสประสาทที่สมองสั่งการเนี่ยค่ะ ไปสู่หน่วยปฏิบัติงาน หน่วยปฏิบัติงานก็คืออวัยวะอีกนี่เช่นเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่เราจะเรียกว่าเป็น effector บางทีอวัยวะรับสัมผัสนะคะ กับอวัยวะที่ปฏิบัติงานจะต่างกัน ตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ครูบอกครูโบยกตัวอย่างว่านักเรียนไปเห็นคนที่นักเรียนแอบชอบใช่ไหมคะอวัยวะรับสัมผัสของเราก็คือดวงตา แต่ว่าการแสดงออกของเราไม่ได้แสดงออกด้วยดวงตา อาจจะแสดงออกด้วยท่าทางแสดงออกด้วยการเต้นของหัวใจอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นอวัยวะที่ทำหน้าที่ต่างกันเนี่ยแหละค่ะ เราจะเรียกว่าเป็นอวัยวะรับความรู้สึก หรือหน่วยรับความรู้สึกกับหน่วยปฏิบัติงานนะคะ อีกอย่างหนึ่งของไขสันหลังค่ะ เป็นศูนย์รีเฟล็กค่ะก็จะเป็นการทำงานของร่างกายที่อยู่นอกเหนืออำนาจจิตใจนะคะ เป็นปฏิกิริยาที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่เข้ามาฉับพลันทันทีแล้วมีโอกาสทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายได้เนี่ย ไขสันหลังก็จะมีบทบาทสำคัญในการทำให้เรามีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเร้าประเภทนั้นนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นรีเฟล็กนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ส่วนประกอบสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทก็คือตัวเส้นประสาทนะคะ ซึ่งเส้นประสาทเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะของใยประสาทที่มัดรวมกัน นักเรียนจะเห็นในภาพนะคะ เส้นยาวๆ1เส้นที่แยกออกมานั่นคือใยประสาท1เส้น แต่ว่าตัวเส้นประสาทก็จะเกิดจากใยประสาทหลายๆเส้นมัดรวมกันเป็นมัดนะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการรับส่งข้อมูลของระบบประสาทนี่แหละค่ะ รับจากอวัยวะไปยังไขสันหลังไปยังสมอง รับคำสั่งจากสมองจากไขสันหลังไปยังอวัยวะนะคะโดยการส่งผ่านข้อมูลในระบบประสาทเนี่ยค่ะ จะอยู่ในรูปของสัญญาณไฟฟ้า หรือเราเรียกว่าเป็นกระแสประสาทนั่นเอง นี่ก็จะเป็นลักษณะของส่วนประกอบที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมอง ไขสันหลัง หรือว่าเส้นประสาทค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็ลองมาทบทวนความรู้เกี่ยวกับโครงสร้าง แล้วก็อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นักเรียนช่วยกันตอบคำถามครูโบนะคะ ข้อ1ค่ะข้อใดจัดอยู่ในส่วนของสมองที่แตกต่างจากพวก ข้อนี้นักเรียนต้องมาวิเคราะห์แล้วค่ะว่าแต่ละข้อช้อยเนี่ยค่ะ มันคือส่วนสมองส่วนไหนนะคะ ข้อ1ค่ะ cerebrum ค่ะจำได้ไหมคะ cerebrum อยู่บริเวณไหนนะคะ จัดเป็นสมองส่วนหน้าใช่ไหมคะ ข้อ2 cerebellum อยู่ในสมองส่วนท้าย แสดงว่า2ข้อนี้ต้องมีข้อใดข้อหนึ่งผิดแน่นอนเลยนะคะ ข้อ3 pons ข้อ4 medulla oblongata ตอบครูโบได้ไหมว่าสรุปข้อไหนที่เป็นสมองส่วนที่อยู่แตกต่างจากข้ออื่น โอเค ข้อนี้คิดว่าทุกคนน่าจะตอบได้นะคะ ก็คือตอบข้อ1นั่นเองก็คือ cerebrum นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสมองส่วนหน้า ส่วน cerebellum pons แล้วก็ medulla oblongata เนี่ยจัดอยู่ในสมองส่วนท้ายนั่นเองนะคะ โอเค ข้อนี้เป็นการเซิร์ฟง่ายๆค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อ 2 สมองส่วนใดเมื่อถูกทำลายจะมีผลต่อการควบคุมการหายใจ พอจะจำได้ไหมคะว่าสมองส่วนไหนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการหายใจ มาดูข้อ 1 ค่ะ cerebrum cerebrum ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรนะ อยู่บนใหญ่สุดเลยอยู่บริเวณส่วนที่เรามองเห็นเยอะที่สุดทำเกี่ยวกับความรู้ความจำการเรียนรู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่เกี่ยวข้องกับการหายใจโดยตรงนะคะ ข้อ 2 ค่ะทาลามัส ทาลามัสตรงไหนนะทำหน้าที่เป็นเหมือนไปรษณีย์จำได้ไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นทาลามัสเนี่ยจะเป็นศูนย์ของการรับส่งกระแสประสาทไปยังสมองส่วนต่างๆก็น่าจะไม่เกี่ยวข้องกับการหายใจนะคะ ข้อ 3 ไฮโปทาลามัส เหมือนเป็นการทบทวนเลยเนาะไฮโปทาลามัสทำหน้าที่อะไรนะ รักษาสมดุลของร่างกายใช่ไหมควบคุมอุณหภูมิควบคุมความดันเลือดเป็นต้นนะคะส่วนสุดท้าย medulla oblongata ส่วนนี้เกี่ยวข้องกับการหายใจเลยค่ะเพราะฉะนั้นสมองส่วนใดเมื่อถูกทำลายจะมีผลต่อการควบคุมการหายใจคำตอบก็คือข้อ 4 นั่นเองนะคะ medulla oblongata เพราะว่ามีส่วนในการควบคุมกลไกการหายใจเข้าออกของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 3 หากถูกทำร้ายบริเวณท้ายทอยเป็นที่อยู่ของสมองส่วนไหนต้องจำได้นะคะหากถูกทำร้ายบริเวณท้ายทอยจะกระทบต่อส่วนใดของสมองและจะมีความผิดปกติในเรื่องใด 2 คำถามค่ะคำถามที่ 1 นักเรียนต้องทราบก่อนว่าบริเวณท้ายทอยของเราจะเป็นสมองส่วนที่ชื่อว่า เซรีเบลลัมใช่ไหมคะพูดหลายรอบมากๆเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้จริงๆแล้วเรารู้แค่ส่วนของสมองเราก็ตอบได้ใช่ไหมคะแต่ว่านักเรียนก็ต้องทราบด้วยว่า cerebellum เนี่ยก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมการทรงตัวควบคุมการเคลื่อนไหวนั่นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราถูกทำร้ายบริเวณท้ายทอยเนี่ยค่ะโอกาสที่จะทำลาย สมองส่วนของ cerebellum และทำให้เกิดความผิดปกติของการเคลื่อนไหวหรือการทรงตัวเนี่ยก็จะเป็นไปได้สูงข้อนี้ก็จะตอบเป็นข้อ 4 นั่นเอง ทำได้นะคะยังตามครูโบอยู่นะคะพยายาม คิดตามแล้วก็ตอบครูโบมาดังๆเลยค่ะนะเดนไม่ต้องอายใครนะคะเราอยู่คนเดียวดูคลิปของครูโบก็ตอบเสียงดังได้นะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ หากเกิดความผิดปกติของพอน ครีมทาหน้าจำไว้สมองในสมองส่วนท้ายจะมีโอกาสเกิดอาการใดในเมื่อพรควบคุมเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวใบหน้าการหลั่งน้ำลายการเคี้ยวคืออะไรก็ตามที่อยู่บริเวณใบหน้าของเราเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่พรผิดปกติก็จะเกิดการผิดปกติเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 2 นั่นเองใช่ไหมคะการเคลื่อนไหวของใบหน้าผิดปกติไป นี่ก็จะเป็นคำตอบข้อ 4 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 5 ค่ะ การยกเท้าทันทีที่เหยียบตะปูจัดเป็นการสั่งการของอวัยวะส่วนใด นี่ก็จะเป็นลักษณะที่ครูโบบอกไปว่าเป็นปฏิกิริยาหนึ่งของร่างกายนะคะที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่เข้ามากระทันหันรวดเร็วแล้วก็มีโอกาสเป็นอันตรายต่อร่างกายเราจะเป็นคำสั่งที่เกิดจากไขสันหลังนั่นเองนะคะเพราะว่าไขสันหลังเนี่ยค่ะจะเป็นศูนย์กลางในการ สั่งการเกี่ยวกับปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่เป็นอันตรายตัวอย่างเช่นถ้านักเรียนเดินไปเหยียบของมีคมหรือเดินไปเหยียบก้นบุหรี่เนี่ยค่ะเราจะมีการชักเท้าหนีทันทีโดยที่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราเหยียบคืออะไรก็คือสมองจะสั่งมาอีกทีนึงว่าอ๋อสิ่งที่เราเหยียบคือตะปูนะคือก้นบุหรี่นะและเราจะรู้สึกเจ็บนะคะแต่ว่าเราจะชักเท้าออกก่อนเป็นคำสั่งของไขสันหลังเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ย ตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มันมีโอกาสทำอันตรายต่อร่างกายเราได้นั่นเองนะคะข้อนี้ก็จะเป็นคำตอบคือข้อ2ไขสันหลังนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็น 5 ข้อที่ใช้ในการทบทวนถ้าเกิดนักเรียนทุกคนลองคิดตามครูโบไปนะคะก็จะเห็นภาพของระบบประสาทนั่นเองเราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างแล้วก็อวัยวะหน้าที่ต่างๆของอวัยวะในระบบประสาทกันแล้วในคลิปต่อไปค่ะนักเรียนก็จะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับกลไกการทำงานแล้วก็การดูแลรักษาอวัยวะในระบบประสาทกันนะคะแล้วพบกับครูโบในคลิปต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education